เริ่มขึ้นเรื่องไหนวันไหนใครทำบันทึกแล้ว อ่าเพราะว่าวันนี้เราต้องบันทึกใช่ไหมคะ
ใช่
บันทึกกิจวัตรประจำวันของวันนี้ใช่ไหมลูก อ่าโอเคเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ หรือว่าวันจันทร์จะต้องมีงานส่งใช่ไหมคะ อ่าวันจันทร์ต้องมีงานส่งเพราะว่าวันนี้เราจะบันทึกจนถึงเข้านอน โอเคเรามาเรียนต่อกันเลย อ่า เดี๋ยววันนี้เราเรียนระยะเวลามาทั้งหมดแล้วเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลากันบ้าง ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะมีดังต่อไปนี้ขั้นที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์เพื่อหาอะไรคะสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดข้อสอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เพื่อให้ทราบว่าต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีใดใช่ไหมคะส่วนข้อสามแก้ปัญหาค่ะ ขั้นตอนที่สามคือการแก้ปัญหาเราจะดำเนินการแก้ปัญหาตามที่วางแผนไว้ ถ้าเราวางแผนว่ามันต้องเป็นการบวกเป็นการลบ เป็นการคูณเป็นการหารเราก็มาดำเนินการแก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีทำตามสิ่งที่เราวางแผนไว้ใช่ไหมคะขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบเพื่อตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้มานั้นมีความถูกต้องและสมเหตุสมผลหรือเปล่านี่คือสี่ขั้นตอนของการแก้โจทย์ปัญหา ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เรามาดูโจทย์ปัญหาของเราบ้าง นาทีเริ่มทำข้อสอบเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทำเสร็จหมดเวลาพอดีในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนาทีใช้เวลาในการทำข้อสอบนานเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกเลยเราวิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาและสิ่งที่โจทย์กำหนดคืออะไรสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือนาทีเริ่มทำข้อสอบ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทำเสร็จหมดเวลาพอดี เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือนาทีใช้เวลาทำข้อสอบนานเท่าใด สองค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราวิว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดกับโจทย์ถามคืออะไร ขั้นตอนที่สองเราก็มาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้อะไรคะ อ่า ใช้อะไรคะ กราฟตัวนี้เส้นจำนวนนี้ใช่ไหมอ่า ระบุมาเลยค่ะถ้าจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดหรือว่าจุดปลาย เวลาเริ่มต้นก็คือเวลาเริ่มทำข้อสอบ แล้วก็เวลาจุดปลายของเส้นจำนวนนี้ก็คืออะไรคะ เราทำเสร็จเวลาใด เราวางแผนแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้ว่าอะไรคะ จาก แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั้นอะไรคะ มันครบหนึ่งชั่วโมง และเหลืออีกกี่นาทีล่ะ เหลืออีกสิบนาที เพราะฉะนั้นแล้วการแก้ปัญหาอะไรคะ วิธีทำ นาทีทำข้อสอบเสร็จหมดเวลาพอดีในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที นาทีเริ่มทำข้อสอบเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที อ่า เห็นไหมคะ เขาวางแผนเสร็จแล้ว เขาก็มาแก้โจทย์ปัญหา ก็คือมาแสดงวิธีทำ นาทีใช้เวลาทำข้อสอบนาน หนึ่งชั่วโมงกับอีก สิบนาที นี่คือคำตอบ หลังจากที่เราได้คำตอบออกมาแล้ว เราก็มาทำอะไรคะ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ว่าคำตอบที่เราได้มานั้นมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า เนื่องจาก แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีใกล้เคียงกับ เก้านาฬิกาและ เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีใกล้เคียงกับ สิบนาฬิกา ซึ่ง สิบลบเก้า เหลือหนึ่ง คำตอบที่ได้ควรใกล้เคียง หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้น หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ถ้านักเรียนทุกคนเห็นด้วยให้ยกมือขวาค่ะ ถ้าใครยังงงกับสิ่งที่ครูพูดมาในตัวอย่างเมื่อกี้อยู่ยกมือซ้ายค่ะ
คุณครูขาสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า โอเค ทีนี้ไม่มีนักเรียนคนไหนยกมือซ้าย
คุณครูแอนครับ
แสดงว่า
เมื่อ
ครับ
เมื่อกี้ห้องเต้เออพิมพ์แชทมาด่าผมว่าควยครับ
โอเค ห้องเต้ครับ ไม่เอาแบบนี้นะลูก อ่า ผู้ปกครองที่อยู่กับน้องห้องเต้ตอนนี้นะคะ คุณครูรบกวนดูน้องด้วยค่ะ อ่า ทีนี้เราเรียนกันต่อนะลูกเนาะ นี้ดูโจทย์ปัญหาต่อไป กาญจนาเย็บผ้าเย็บกระเป๋าผ้าสามใบแต่ละใบใช้เวลาเย็บเท่าๆกันถ้ากาญจนาเย็บกระเป๋าผ้าทั้งสามใบ ใช้เวลาห้าชั่วโมงสามสิบนาทีอยากทราบว่ากาญจนาเย็บกระเป๋าผ้าหนึ่งใบใช้เวลานานเท่าไหร่เขาบอกว่ากระเป๋าผ้าหนึ่งใบเนี่ยใช้เวลาเย็บเท่าๆกันนักเรียนดูนะคะเราวิเคราะห์โจทย์โจทย์ให้อะไรมาบ้างนั่นคือเขาให้มาว่าการจนาเนี่ยเย็บกระเป๋าผ้าสามใบแต่ละใบใช้เวลาเย็บเท่าๆกัน ถ้าเย็บกระเป๋าผ้าทั้งสามใบใช้เวลาห้าชั่วโมงสามสิบนาที แล้วทีนี้เขาอยากทราบว่ากระเป๋าแต่ละใบใช้เวลานานเท่าไหร่ในการเย็บ เราก็มาอะไรคะวางแผนแก้โจทย์ปัญหาซึ่งเนี่ยเราต้องแบ่งห้าชั่วโมงสามสิบนาทีออกเป็นทั้งหมดสามช่องหรือของกระเป๋าสามใบแต่ละช่องเหมือนกระเป๋าหนึ่งใบใช่ไหมคะอ่ะเราก็รู้แล้วว่าเราต้องแบ่งการแบ่งให้เท่าๆกันเราไปดูค่ะว่าเขาจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ อ่าทีนี้ดูนะคะ นี่เห็นไหมเพราะครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าการที่จะแบ่งอะไรให้เท่าๆกัน เราต้องใช้วิธีการหารคำว่าแบ่งให้เท่าๆกันการแบ่งอะไรให้เท่าๆกันก็ช่างเราจะใช้การหารซึ่งเราจะอะไรคะ เอาชั่วโมงหารเลยได้ไหม เอานาทีหารเลยก็ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นครูจึงแปลงอะไรคะเราเรียนมาแล้ว ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะความสัมพันธ์ของเวลาเราเรียนมาแล้วครูก็เลยอะไรคะทำชั่วโมงให้กลายเป็นนาทีทั้งหมดนะพอครูทำชั่วโมงให้กลายเป็นนาทีทั้งหมดแล้วเรารู้แล้วแหละว่าห้าชั่วโมงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีเพราะฉะนั้น ห้า ชั่วโมง จึงเท่ากับเอาหกสิบไปคูณห้า หกสิบคูณห้าได้สามร้อยใช่ไหมคะแล้วก็เอาสามร้อยมาบวกกับสามสิบนาทีเราจึงได้เป็นสามร้อยสามสิบนาทีเราจึงเอาสามร้อยสามสิบนาทีนั้นมาหารสามเพื่อที่จะได้รู้ว่ากระเป๋าทั้งสามใบนั้นที่ใช้เวลาเท่าๆกันน่ะใช้เวลาเย็บนานเท่าใด เราก็ได้คำตอบออกมาว่าแต่ละใบเนี่ยใช้เวลาเย็บทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบนาที เพราะฉะนั้นเราจึงอะไรคะเอาหนึ่งร้อยสิบนาทีมาเปลี่ยนกลับให้กลายเป็นชั่วโมงและนาทีเราก็รู้แล้วว่าหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีเราเอาหกสิบ ไปลบออกจากหนึ่งร้อยสิบก็จะเหลืออะไรคะห้าสิบหรือเราก็รู้ว่าหกสิบบวกกับห้าสิบน่ะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเพราะฉะนั้นแล้วหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงเราจึงใช้กระเป๋าเย็บผ้าแต่ละใบเท่ากับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที ใช่ไหมคะ และทีนี้การตรวจสอบความสมเหตุสมผลเนี่ย เนื่องจาก ห้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีเท่ากับ สามร้อยสามสิบ นาที ใกล้เคียงใช่ไหมคะ สามร้อย นาที เพราะฉะนั้น สามร้อย เนี่ย หาร สาม ก็คือ หนึ่งร้อย นาที คำตอบที่ใกล้เคียงไม่ควรที่จะเกิน หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที แต่คำตอบที่เราได้มาคือ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาที คำตอบนี้จึงสมเหตุสมผล ไหนนักเรียนคนไหนคิดว่าคำตอบนี้ไม่สมเหตุสมผลให้ยกมือขวาค่ะ ใครไม่เข้าใจโจทย์ข้อนี้ยกมือซ้ายค่ะ อ่ะ เฟิร์ส เฟิร์สยกมือซ้าย น้องเฟิร์สไม่เข้าใจตรงไหนลูก ไหนเฟิร์สบอกครูสิลูก ไหนมีใครมีใครมีข้อสงสัยตรงไหนกับโจทย์ปัญหานี้ไหมลูก อ่า ถ้าไม่มีใครตอบครูแสดงว่าครูผ่านโจทย์นี้ได้นะคะ อ่า อ่า ทีนี้เราจำสิ่งที่เราถามกันไว้ตอนต้นชั่วโมงของการเรียนเรื่องเวลาได้ไหมคะ ชาลิสาออกเดินทางจากบ้านเวลา หกนาฬิกาสิบนาที ถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที นิทิศเดินทางออกจากบ้านเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ใครใช้เวลาในการเดินทางนานกว่ากัน ทีนี้ครูจะมาถามนักเรียนค่ะ ไหนใครคิดว่าชาลิสาเดินทางออกจากบ้าน อ่ะ ชาลิสาใช้เวลานานกว่านิทิศให้ยกมือขวาค่ะ อ่า มีข้าวปุ้น อ่ะ นักเรียนที่เหลือที่ไม่เปิดกล้องหมายความว่ายังไงคะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งพิมพ์พิมพ์ถามไปในแชท
อ๋อ พิมพ์ถามไปในแชท เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พิมพ์ถามว่าคำถามคำถามมันเนี่ย ที่บอกเมื่อวานจะเฉลยวันไหนนะผมลืม
อ๋อ โอเค
พิมพ์ไปเมื่อกี้เอง
อ่ะ ไหนใครว่าชาลิสาออกจากใช้เวลานานมากกว่านิทิศยกมือขึ้น อ่ะ หนึ่ง สอง นะ สาม คุณนับก่อนนะคะ สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่าโอเคยี่สิบคนและทีนี้ใครว่าอ่าทีนี้เอามือลงค่ะ ใครว่านิธิใช้เวลานานมากกว่าชาริสา ยกมือขึ้น อ่ายังมีนักเรียนหนึ่งหก เจ็ดแปดเก้าเก้าคนอ่าแล้วเรามาดูเฉลยกันค่ะ จะได้ว่าดูนะคะชาลิสาใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียนหกสิบห้านาที ใช่ไหม เราก็อะไรคะเราก็มาเขียนเลยค่ะเนี่ยชาลิสาเดินทางออกจาก เดี๋ยวหนึ่งนะลูกนะ เรามาเฉลยโจทย์ข้อนี้กัน
ผมเลือกชาลิสา
อ่ะดูนะคะดูพื้นที่ว่างชาลิสา ดูนะคะเริ่มเดินทางออกจากบ้าน ศูนย์หกจุดหนึ่งศูนย์ และเราก็รู้ว่าจะไปถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีใช่ไหมคะ อ่ะแต่เราก็รู้แล้วแหละว่าเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีและ หกนาฬิกาเนี่ยมันลงท้ายด้วยสิบนาทีใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเจ็ดนาฬิกาเนี่ยมันลงท้ายด้วยสิบห้าเราจึงทำเส้นอะไรคะให้มาถึงสิบก่อนดีไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรคะหกนาฬิกาสิบนาทีอันนี้คือหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เนี่ยหนึ่งชั่วโมงถ้าเราอยากทำเป็นชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงหรือหกสิบนาทีใช่ไหมคะเนี่ยหกสิบนาทีแล้วเนี่ย หกสิบนาทีหกสิบนาทีแล้วทีนี้จากสิบ เนี่ย หกเอ้ยเจ็ดลูกเจ็ดครูเขียนผิดเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีไปจนถึงเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีใช้เวลาห้านาทีเราจึงเอาห้านาทีไปรวมกับอะไรคะ หกสิบนาที ใช่ไหมคะเราจึงได้ว่าชลิสาเนี่ยใช้เวลาหกสิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาทีทีนี้เรามาดูของนิทิศกันบ้าง ว่าที่ครูเฉลยนั้นมันใช่ไหมนะนักเรียนก็ต้องคิดตามครูด้วยนะลูก ถ้าอยู่ในห้องเรียนเนี่ยจะต้องมีตัวแทนออกมาทำนะคะเนี่ย อ่ะทีนี้เรามาดู ของนิทิศบ้าง ของนิทิศเดินทางออกจากบ้านเวลาอะไรคะศูนย์หก หกนาฬิกาจุด สามสิบ นาทีหกนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ ถึงโรงเรียนเวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีอ่ะคุณลืมใส่ศูนย์ข้างหน้าเจ็ด เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที เนี่ยหกนาฬิกาสามสิบ กับเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้า ทำยังไงอ่ะมันยังไม่ถึงอะไรคะ ยังไม่ถึงอะไร แต่ถ้าเราจะทำไปอ่านักเรียนดูนี่ เรารู้ว่า เราต้องข้ามไปนี่ก่อน ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาที ได้อะไร ตรงนี้จะเป็นหกสิบนาทีใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เนี่ย หนึ่งชั่วโมง แต่ทีเนี้ยเวลาที่นิทิศถึงอ่ะยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่เท่าไหร่ นิทิศถึงในเวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที แต่ถ้าครบหนึ่งชั่วโมงคือเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เราจึงเอาสามสิบมาลบออกจากยี่สิบห้า อันช่วงเวลานี้คือห้านาที เพราะฉะนั้นหกสิบนาทีลบออกจากห้าก็เลยเหลืออะไรคะ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นชลิสาจึงใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียนมากกว่านิทิศแล้วมากกว่าอยู่เท่าไหร่ล่ะ เราจึงเอาสองตัวนี้อะไรคะ มาลบกัน เราก็รู้ว่าชลิสาใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียนมากกว่านิทิศสิบนาที ไหนใครถูกต้องยกมือหน่อยค่ะ
อืม ยกมือ
โอ้โห ทำถูกกันหลายคนมากเลย ปรบมือให้ตัว
ก็เมื่อกี้ครูนับไป เมื่อกี้ครูนับได้ยี่สิบคน แต่ไม่รู้ว่าได้ทั้งยี่สิบคนไหม
อ๋อ ใช่ไหมอ่าไหนทีนี้ใครทำถูกต้องยกมือขึ้น
มันหมดเลย
โอเคอ่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ อ่า ทีนี้ เราก็อะไรคะ จบเรื่อง ของเวลาแล้ว จบเรื่องของเวลาแล้ว ทีนี้งาน